คริสตจักรแบ๊บติสต์หาดใหญ่ Present รายการน่ารักน่ารักที่จะทำให้คุณได้เห็นมุมมอง และได้ขอบคุณพระเจ้ามากขึ้น ในรายการที่ชื่อว่า พระเจ้าแสนดี God is good แขกรับเชิญของเราวันนี้คือคุณปฐมกาลพิรัตน์วิสุทธิ์หรือน้องตาว ว่าที่เภสัชกร อนุชนคริสตจักรแบ๊บติสต์หาดใหญ่ เชิญชมกันเลยค่ะ สำหรับน้องตาวพระเจ้าที่น้องตาวรู้จักเป็นอย่างไรหรอคะ
พระเจ้าของผมก็จะเป็นผู้นำผู้เลี้ยงดูแล้วก็ผู้ขัดเกลาชีวิตของผมครับ ก็ในชีวิตประจำวันของผมครับ ก่อนเริ่มก่อนเริ่มวันนะครับ ผมก็จะอธิษฐานอยู่สม่ำเสมอว่าขอให้พระเจ้าทรงนำในการใช้ชีวิต ทรงนำในการตัดสินใจ ทรงนำในการทำสิ่งต่างๆ ครับ ก็ในแต่ละวันผมก็จะให้พระเจ้าทรงนำครับ ถึงแม้บางวันมันจะมีอุปสรรคที่แบบจะยากเย็นแค่ไหน ผมก็จะอธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอให้ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ก็ ผลสุดท้ายครับ อุปสรรคนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็จะได้ข้อคิดจากอุปสรรคนะครับ มาปรับใช้ชีวิตประจำวันต่อไปก็ ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับการนำแล้วก็เลี้ยงดูมาอย่างดีสม่ำเสมอครับ
ขอให้น้องตาวช่วยแชร์ประสบการณ์ที่มีกับพระเจ้าให้ทุกๆคนได้ฟังหน่อยนะคะ
ก็จะเป็นเหตุการณ์ตอน admission เมื่อปี สองห้าหกศูนย์ ครับ ก็ตอนนั้นครับจะมีช่วงนึงที่แบบผมมัวแต่อ่านหนังสือครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้มันกลับน้อยกว่าที่คาดครับ ทำให้ช่วงนั้นก็ชีวิตสเปะสปะครับ ก็เลยกลับมานั่งคิดว่าทำไมทำไมคะแนนถึงเป็นอย่างนั้น ก็ตอนนั้นก็ได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยว แล้วก็มีโอกาสได้เข้าหาพระเจ้ามากขึ้น ก็ ตอนนั้นก็ได้พระคำของพระเจ้าเยอะแยะเลยที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงนั้นได้ ก็ทำให้ตอนนั้นครับชีวิตตอนนั้นเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นจนสามารถสอบติดคณะเภสัชได้ครับ
เมื่อน้องตาวรู้ว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างและทรงนำผ่านทุกเหตุการณ์ไปได้น้องตาวทำอะไรต่อไปคะ
อย่างแรกที่ผมทำก็คือการป่าวประกาศเรื่องราวของพระเจ้าครับ เพราะว่าผมครับเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนที่เป็นคริสเตียน ทำให้เพื่อนๆได้มีโอกาสสอบถามเรื่องราวพระเจ้ากับผม ผมก็เลยได้มีโอกาสป่าวประกาศเรื่องราวของพระเจ้าครับ นอกจากนี้ผมก็อ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอทุกวัน แล้วก็อธิษฐานประจำสม่ำเสมอทุกวันเช่นกัน แล้วก็มีการเข้าโบสถ์อย่างสม่ำเสมอทุกอาทิตย์ครับ
จากเรื่องราวของน้องตาวทำให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงใส่ใจทุกรายละเอียดของชีวิตของเรา วันต่อวันยิ่งเราได้ดำเนินชีวิตไปกับองค์พระเยซูคริสต์เรายิ่งค้นพบประสบการณ์ดีเยี่ยมและได้รู้ว่าพระองค์ทรงแสนดีอย่างไร เราจึงดำเนินชีวิตร่วมกันกับพระองค์ทุกวันเรื่อยไป และประกาศเรื่องราวของพระองค์ให้กับทุกคนได้รู้จักค่ะ และสุดท้ายนี้น้องตาขอพูดคำว่า
God is good.
พระเจ้าแสนดี God is good แล้วคุณล่ะ พระเจ้าของคุณแสนดีอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะ จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงแสนดี เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ขอช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อเป็นพระพร กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย